และนี่คือการ์ด pool ห้าใบใหม่ที่จะมาช่วยให้เรารอดพ้นจาก meta ของ Arishem Cassandra Nova ครับ Cassandra Nova จะเป็นการ์ดสาม Energy พลังหนึ่งที่มาพร้อมกับความสามารถเปิดตัว Cassandra จะทำการขโมยพลังการ์ดทั้งหมดที่อยู่ใน deck ของฝั่งตรงข้ามใบละหนึ่งหน่วย ให้กลายมาเป็นพลังของตัวเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อตัว Cassandra Nova ไปเจอกับ deck อย่าง Arishem ที่มีจำนวนการ์ดใน deck ถึง ยี่สิบ กว่าใบเนี่ย Cassandra มันก็จะเติบโตกลายเป็นการ์ดสาม Energy พลัง ยี่สิบ ให้กับเราได้แบบง่ายๆเลย ก็ต้องบอกว่ามันคือผู้ล่าทางธรรมชาติของ Arishem อย่างแท้จริงนะครับ เวลา deck Arishem เจอ สาม จี้พลัง ยี่สิบ มันสู้ยากมากนะสำหรับวิธีการได้ Cassandra Nova มาเล่นเนี่ย คุณก็ต้องไปเล่นในโหมดใหม่โต๊ะอาหารของ Deadpool นะ Cassandra Nova จะเป็นของรางวัลในโหมดนั้น ซึ่งโหมดโต๊ะอาหารของ Deadpool เนี่ยจะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหานะครับ ยังมีเวลาให้ไต่ให้ได้เล่นกันอีกหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณ ก็ลองไปลุยกันดูได้ครับสำหรับผมโหมดนี้คือมันสนุกจริงๆ ความรู้สึกเวลาได้บวกแต้ม ร้อย ล้าน เวลาได้เสียแต้ม ร้อย ล้านมันมันฟินเหลือเกินนะครับ ไปลองเล่นกันดูสำหรับ deck ที่ Cassandra Nova สามารถเข้าไปอยู่ได้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีเยอะมากๆครับ deck Ravonna Tempo ที่ผมเพิ่งแนะนำไปก็ใส่ Cassandra ไปเล่นได้ใช้ Ravonna ลด Energy Cassandra deck อย่าง Darkhawk ก็สามารถหยิบ Cassandra ไปเล่นได้ครับ หรือว่าจะเอามาเล่นใน deck Silver Surfer ที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้ก็ได้นะ Cassandra Nova เป็นการ์ดสาม Energy แน่นอนว่าเอามาเล่นกับ Silver Surfer ได้อยู่แล้วสำหรับวิธีการเล่นของ deck นี้ก็ไม่มีอะไรต่างไปจากเดิมเท่าไหร่ครับ เราจะเน้นเล่นการ์ดสาม Energy เก่งๆ ให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แล้วหลังจากนั้นใน turn ปิดของเราเราก็ใช้ Silver Surfer buff พลังการ์ดสาม Energy เหล่านั้น หน้าที่ของ Cassandra Nova ใน deck นี้ก็จะเป็นการ์ดสาม Energy เก่งๆ อีกหนึ่งใบที่เราใส่เข้ามาเล่นครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดแก้ทาง Arishem ด้วย ก่อนหน้านี้เวลา deck Silver Surfer ไปเจอกับ Arishem ส่วนมากจะสู้ไม่ค่อยได้ พลังไม่ค่อยพอ แต่ตอนนี้มี Cassandra Nova สู้ให้หนึ่งเลนแล้วเลนที่เหลือเราก็สามารถชนะได้ง่ายขึ้น นอกเหนือจากนี้ใน deck ผมยังเลือกใส่ Copycat เข้ามาด้วยครับ Copycat ก็เป็นการ์ดสาม Energy ใบใหม่ที่เก่งมากๆนะ เพดานความเก่งของ Copycat มันสูงมาก มีโอกาสไป Copy win con เก่งๆ Copy Tech Card เก่งๆ ของฝั่งตรงข้ามได้ เอาจริงๆในคลิปไฮไลท์วันนี้ Copycat ก็โชว์ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครกำลังลังเลอยู่ว่าจะเปิด Copycat ดีไหมก็ลองดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้ แล้วใน deck นี้ผมก็จะเลือกใส่การ์ดอย่าง Gwenpool เข้ามาด้วยนะ การ์ดใบใหม่ประจำ Season Pass ใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เก่งเหมือนกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เติม pass ก็ไปเติมกับ Hunt Shop เวลาจะหมดแล้ว อย่าลืมไปเติมกันด้วย ความสามารถ buff ของ Gwenpool มันมีประโยชน์กับการ์ดหลาย ๆ ใบใน deck ของเรานะ สามารถเอามา buff Brood ก็ได้ หรือว่าจะเอา Gwenpool มา buff การ์ดอย่าง Sebastian Shaw ก็ได้ครับ ถ้า buff ลงพี่ชอหลาย ๆ ครั้งพี่ชอมันก็กลายเป็นสาม Energy พลัง สิบ บวกได้แบบง่ายๆ ส่วนผสมที่เหลือใน deck มันก็จะเป็นการ์ดในแพ็กเกจ Silver Surfer ทั่วไปนะ ใส่ Killmonger เข้ามาเล่นกับการ์ดอย่าง Nova ครับ เติมพลังปิดเกมให้กับเรา ใส่การ์ดอย่าง Nocturne เข้ามาเป็น good card tech การ์ดเปลี่ยนพื้นที่เก่งทั่วไป ใส่การ์ดอย่าง Absorbing Man เข้ามา Copy ความสามารถเปิดตัวเก่งๆ ใน deck ของเราครับ Copy Brood แบบคลาสสิกก็ได้ เอาไป Copy Silver Surfer ใน turn สุดท้ายเพิ่มพลังปิดเกมให้กับเราก็ได้ หรือว่าจะเอามา Copy Cassandra Nova ก็ได้ครับ ถ้าเจอกับ deck Arishem แล้วเราได้เล่น Cassandra turn สาม Absorbing Man turn สี่เนี่ยฝั่งตรงข้ามสู้ยากมาก แล้วเราก็จะมีการ์ดอย่าง Forge ครับ ก็ใส่เข้ามาเพื่อ combo กับ Brood combo กับ Sebastian Shaw นะ แล้วก็ใบสุดท้ายใน deck ที่ผมเลือกใส่มาก็คือเซราลงเซราใน turn ห้า ใน turn หกเราจะสามารถเล่นการ์ดสาม Energy ได้ถึง สาม ใบครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ deck Cassandra Surfer ส่วนของสำคัญที่จำเป็นต้องมีจริงใน deck นี้ที่สามารถเล่นมันได้เนี่ย ส่วนตัวผมก็ให้แค่ สาม ใบนะครับ แค่มี สาม ใบนี้ก็ทำ deck Surfer เล่นได้แล้ว ก็คือ Silver Surfer Brood แล้วก็ Absorbing Man นะสามใบนี้คือ combo หลักๆของ deck นะครับ ถ้าขาดไปเนี่ย combo ของ deck ก็จะเบาลง ไม่มี Brood เป้า buff Surfer ก็จะน้อย ไม่มี Absorbing Man การ์ดต่อ combo ก็จะน้อยมากครับ แล้วถ้าไม่มี Silver Surfer ก็เล่น deck Surfer ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่มี สาม ใบนี้ก็ยังไม่แนะนำให้เล่นสักเท่าไหร่ แต่ว่าใบอื่นๆเนี่ยถ้าใครไม่มีใบไหนสามารถทดแทนได้หมดเลยครับ ถ้าใครไม่มี Cassandra Nova ไม่มี Sebastian Shaw Copycat Nocturne อะไรพวกนี้สามารถทดแทนได้ด้วยหลักการง่ายๆเลย ก็คือใส่การ์ดสาม Energy เก่งๆใบอื่นเข้ามาครับ ใส่การ์ดอย่าง Gladiator สาม Energy พลัง แปด เก่งทั่วไปเข้ามาเล่นก็ได้ ใส่การ์ดอย่าง Makkari เป็น สาม Energy พลัง สี่ stat ฟรีเข้ามาเล่นใน deck นี้ก็ได้ การ์ดอย่าง Red Guardian ก็สามารถใส่เข้ามาเล่นใน deck นี้ได้ครับ Mobius Phastos Cosmo Juggernaut อะไรพวกนี้สามารถใส่เข้ามาเล่นได้หมดเลยนะ การ์ดสาม Energy เก่งๆ ตัวเลือกมันมีเยอะมากครับ ลองปรับได้ตามใจชอบเลย ส่วนถ้าใครไม่มีการ์ดอย่าง Gwenpool เนี่ย ส่วนมากเขาก็จะเลือกใส่การ์ดสาม Energy เก่งๆ ใบอื่นเข้ามาเติมนะ ก็ลองไปเลือกจาก list ที่แนะนำเมื่อกี้เข้ามาก็ได้ครับ ส่วนถ้าใครไม่มีเซราเนี่ย การ์ดที่จะสามารถเข้ามาทำหน้าที่แทนเซราใน deck นี้ได้ก็คือ Hope Summer ครับ Hope Summer จะสามารถปั๊ม Energy ให้กับเราทำให้ใน turn สุดท้ายเราสามารถเล่น Silver Surfer บวก Absorbing Man ได้ จะช่วยให้เราจ่ายการ์ดได้เยอะขึ้นนะ ถ้าไม่มีเซราหรือว่าไม่ชอบเซราเนี่ย อย่างน้อยก็ควรจะมี Hope Summer ใส่เข้ามาเล่นใน deck ครับ ที่พอจะแนะนำได้ก็เป็นประมาณนี้ครับ ลองไปปรับกันได้ตามคอลเลคชันที่คุณมี ถ้าใครอยากได้เว็บหา deck เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะสำหรับ deck Silver Surfer เวอร์ชันต่างๆ ถ้าใครดูแล้วชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ก่อนที่ไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้ ผมก็ขอแนะนำร้านเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูก
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
โคตรทันโคตรชัดโคตร bad แว่นโคตรจะเท่เดินใส่อย่างแอคการแสงสีฟ้าฟึบฟึบแฟบแฟบทุบก็ไม่หักตุบตับตับแตบเฮ้ยเอาเรื่องบริการแค่แสงแว่นสายตาก็ทำได้นะแจ๊ใส่โคตรซี่รถตั้งร้อยแน่ใส่แววตัดเงยหน้าสู้แสงแสง
แบบอะไรก็ตามอะอะไรก็ตามถ้ามัน make sense มันเล่นด้วยกันได้หมดอะ เอ้าเหี้ย snap เลย เกมนี้ผมจะเป็นเศรษฐี ฮ่าฮ่าเศรษฐี Copycat ที่เก่งที่สุดในยุค เอ้าโชว์ซะแล้ว
ฉันคือ
<coughs> โชว์ให้เขาเห็นซะแล้ว
ไอออนแมน
อยู่ปะนี่อยู่ปะนี่เขาอยู่ปะนี่ เขาอยู่หรือเปล่าคุณผู้ชม เขาเห็นแล้วมีอาการสั่นเกิดขึ้นหรือไม่ เชื่อแล้วผมผมเติมกลางได้นะเนี่ย ใช้ผมเติมกลางเพื่อเอา Copycat อีกตัวได้ปะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ฉันเจอหินละ
ไอ้ก๊อป Copycat ที่เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์เสกมามันจะเป็นไอรอนแมนปะวะ
Oh, snap!
ไม่รู้ไปเช็คดู เป็นไอรอนแมนด้วยเป็นไอรอนแมนด้วยครับ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าจะรวย
Snap!
ผมจะรวย จะหมัดจะมวยจะรวยแล้วครับ ผมอยากเป็นเศรษฐีเขาไหวแล้วจริงเบอจริงเบอคุณผู้ชม บูม
ฉันคือ Iron Man
Copycat so good อย่างที่บอกว่าเพดานความเก่ง Copycat มันสูงมากเว้ย
Oh, snap!
เพดานความเก่งมันสูงมาก เทียบเท่ากับตึกสิบชั้น ก็ต้องไป
ชัยชนะ
บวก ห้าสิบ เอ็ม รวย รวยครับรวย Enchant Duck อยากเจอ Arishem วะ คือผมพูดจริงๆตั้งแต่คาซาด้ามันมันเข้ามาเนี่ย Arishem มันน้อยลงมาก อยากจะดูดพลังแบบคุ้มๆอ่ะ หมับเขาให้ เอา
Snap!
เอาเราก็ไปเก่งซะแล้วไง อะไรเอ่ยดีกว่าบูดสามสองบูดสามห้าครับคุณผู้ชม แต่เราก็ไปเก่งซะแล้ว อันนี้คลิปรีวิวใครวะเนี่ย อันนี้คลิปรีวิว Copycat หรือรีวิวคาซาด้า ไม่รู้ ไม่รู้
Oh, snap!
ไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ไปทางเก่งซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ชายมีว่อง พี่ชายมีว่อง
Snap!
Bro has ว่อง โอ้โอโอ้โอมีว่องแล้วเป็นปัญหาอะไรกับเราไหมเป็นปัญหาอะไรวะ กำลังคิดอยู่ว่าเซราซ้ายดีกว่าไหม เอ้ยไม่ไม่ใช่เซราซ้ายเซรากลาง ไม่เนาะเซราขวาเนี่ยแหละ แกมบิดเหรอ ว่องยังไงก็น่าจะเซิร์ฟเฟอร์เฉยๆปะ อ่าแล้วแล้ว turn เนี้ยเขาก็เซิร์ฟเฟอร์บวกอะไรสักอย่างเหรอ
Oh, snap!
อะไรสักอย่างบวกเซิร์ฟเฟอร์ นโมรา ไม่น่าใช่นโมราคือเขาเขาเป็น deck เซิร์ฟเฟอร์เว้ยทุกคน เขามีบรูดเขามีชอเขาไม่ใส่นโมราอยู่แล้วปะใส่นโมรามาเล่นกับบรูดไม่ไม่น่าใช่นี่คือบรูดของเขานะเราเอาที่อยู่ในความเป็นไปได้ ก็ต้องอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้แรงสุดใช่ไหม จี จี ครับออนลากไฟเองทำงานก่อนไปดูย้อนหลังขอบคุณมากครับ ไม่รู้ไปดูหกสิบล้านเสียได้ผมรวย รวยที่สุดในยุคสวัสดีคุณฟอร์ดระหว่างเซิร์ฟเฟอร์เวอร์ชันนี้กับผสม toxic อันไหนเก่งกว่าอ่าเวอร์ชันนี้ครับ เวอร์ชันปกติเก่งกว่าเวอร์ชัน toxic มันก็ deck แบบ deck ความฝัน deck combo อะเก่งไหมเก่งแต่ก็ไม่เก่งเท่าเวอร์ชัน ไปดูเขา ไปดูเขา ซ้ายผมยี่สิบเอ็ด ซ้ายผมยี่สิบเอ็ดอะ พอบวกตรงนี้แปดเป็นสิบสอง พอเป็นสิบสองก็ยังขาดอีกเยอะ ยังขาดอีกเยอะนะ แล้วสอบวิ่งแมน บวกอีกแปดก็เป็นยี่สิบใช่ปะ บวกอีกแปดก็เป็นยี่สิบ พี่ชอคนเดียวมันจะมาไหวกับ กองทัพ Copycat ได้ยังไงครับ เฮ้ยหรือไหวปะหรือไหวปะ เฮ้ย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  โอ้ พี่ชอไหว
ชัยชนะ
พี่ชอไหวแต่ตรงอื่นไม่ไหวโอเคขอโทษที่หมิ่นพี่ชอนะครับขอโทษที่หมิ่นพี่พี่ไหวพี่ไหวมาโดยตลอด ถ้าเขาฮัสมาก่อนเราแตกเออ ออเดอร์เขาหลอน ออเดอร์เขาผิด อุ๊ย ทุกคนครับ อันนี้อันนี้จะนับว่าใครแบก สมมุติผมเล่นใบนี้ไป turn สามจะนับว่าเป็นไฮไลท์ของใครไฮไลท์ใครดีครับ
เฮ้ย ข้าเจอหินละ
โชว์ทั้งคู่ในใบเดียว ก๊อปอีฟินอร์จะลงได้ไหมถ้าไม่ผ่าน ไม่ได้ครับ มันก๊อปปี้ความสามารถการ์ดอะครับ ขออนุญาตกิน สูบพลัง
Oh, snap!
แต่เอาเอาจริงค่อนข้างยากกันเนี่ย เอาจริงค่อนข้างยากขอเป็น deck Dark Hawk อะก็พี่แคทผมมันแค่คุมไหมอยากเล่นก็คุ้มครับ เคยไม่ใช่เคยทำคลิปเพิ่งลงคลิปรีวิวไปเมื่อวานอะเพิ่งลงคลิปรีวิวไปเมื่อวานก็ลองไปฟังดูลองไปดูอยากได้ไหมอยากได้ก็กด
Oh, snap!
อยากได้ก็คุ้ม ไม่น่าไหวเพราะว่าเรา อ๋อดู Deadpool หรือยังดูแล้วครับ
Snap
ไหววะ ไหวปะครับ ขวาใครจะเล่นก็เล่นอ๋อรูปมาเวลเลเวลยังไงก็ไปกดขอรับสิทธิ์ใน Steam อะครับทำไมเวลาลงคาสด้าไม่มีเอฟเฟกต์ปกติเห็นมีไม่รู้เหมือนกันสนุกไหมว่าจะไปดูพรุ่งนี้ก็สนุกอะครับ ถ้าเป็นแฟนหนังมาเวลอยู่แล้วก็สนุก เฮ้ยทางซ้ายแปลกๆทางซ้ายแปลกๆเหมือนจะระเบิดปะวะ บวกแปด ยี่สิบห้าเท่ากัน ชนะแต้มรวม Amazing
ชัยชนะ
อลิซาเบธ อลิซาเบธเฮ้ยเฮ้ยเจออลิเชมเจออลิเชม
โอ้ snap
เจออลิเชม ไปเลยคาสด้าฉันเลือกเธอ ฉันเลือกเธอ คาสด้าสาม Absorbing Man สี่คือคำตอบ โอเค เอฟเฟกต์ถูมือแบบผีพนันยังอยู่ไหมไม่รู้เดี๋ยวรอลงคาสด้า turn สาม คลิปที่ลงล่าสุดคือ deck ที่ใช้เก็บ buff ใช่ไหมใช่ครับก็คือ deck ที่ผมเล่นอะ และนี่คือเหตุผลที่แคสซานด้าแก้ทาง Arishem มันง่ายๆแค่นี้เลยลงแคสซานด้า turn สามเท่ากับเท่ากับอย่าอย่าอย่าคิดนานดิเพื่อนพูดบิวไปแล้วอ่ะผมพูดบิวไปแล้วเพื่อนไม่ควรคิดนานเร็วๆให้แคสซานด้าของผมทำงานเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ บูม สามจี้พลังยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ snap
เออ ไอเชี่ยเอฟเอฟเฟกต์ประสานอินหายไปไหนวะเอฟเฟกต์ประสานอินหายจริงทุกคน ทำไมแคสซานด้าไม่ประสานอินแล้ววะ ไปเลย
ชัยชนะ
<laughs> ไปเลยใครจะอยู่ก็อยู่ ใครจะอยู่ก็อยู่เราตามด้วย absorb turn สี่ก็คือก็คือพลังยี่สิบอีกเลนหนึ่งอะ turn สาม turn สี่เราเติม stat ลงสนามได้สี่สิบแต้มอะ Arishem ก็ Arishem เหอะ โอเคเจอ Arishem เจอ Arishem และเรามีแคสซันดรา ค่อนข้าง Amazing นะ ค่อนข้างถูกใจสิ่งนี้ ถ้ามี Absorbing Man มาคือ คือแซบเลย
Snap
โว้โอ้โว้โอ้โอ้ snap ใส่แล้วไม่สน ไม่สนนะครับไม่สน ขออนุญาตดูด ดูดพลัง เอาว่าคาซันด้า โอ พี ไปไหมเอ่อไม่
โอ
หมดเว้ลาแล้ว
snap
ไม่ครับ ไม่สนเขาไหวแล้วจริงเบอร์แคสซันด้าถ้าไม่เจอ Arishem พลังมันก็ไม่ได้เวอร์อย่างนี้ครับ เวลาไปเจอ deck อื่นที่ไม่ใช่ Arishem ถ้าไม่ได้ลง turn สามคาซันด้าคือโคตรโคตรเบา มีแค่เวลาเจอ Arishem นี่แหละที่คาซันด้ามันรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยพลัง ซึ่งก็สมควรแล้ว มันคือการแก้ทางเขาจะอยู่จริงๆไหมเขาสู้สองคาซันด้าได้จริงเหรอ ไม่จริงอ่ะ
ชัยชนะ
ไม่จริงอ่ะ บวกสิบสองล้าน ฮิโซกะ เจอ deck ธรรมดา เจอราโวน่า ราโวน่าเทมโปแถมได้ลงราโวน่าที่ออนสลอดซิตาเดลค่อนข้างจะแย่ ระวังโดนมันจี้กรรม ฮิโซกะ โอเค ลงได้สวยมาก ดึงได้สวยมากสังคา
Snap
ได้สวยมากเอาเขาไปเลย
ชัยชนะ
โดน step นี้แล้วไปเลยสวัสดีคุณซุยครับ กี่ตอนจบ สุรัตน์หลัดดันเจียนเหรออ่าสิบสี่เล่มจบอ่ะกี่กี่ตอนไม่รู้ไม่ได้จำชื่อตอน
คู่ต่อสู้ snap
เราเปิดมา snap ใส่กันเลยเปิดมา snap ใส่กันเลยครับแซบซะแล้ว แซบซะแล้วอยากได้บรูดกี่มีบรูด no บรูด เล่นห้องแรกถึงคาซาน่าง่ายไหมเอ่อก็ง่ายมั้งไม่รู้อะมันก็เหมือนเล่น rank อะครับก็เหมือนไต่ rank มีเวลาให้ไต่สองสัปดาห์
โอ้ snap
มีราช เขาเติมได้ก่อนปะวะเที่ยเขาเติมได้ก่อนจริงด้วย ค่อนข้างแย่ แย่มากมาก
โอ้ snap
แย่มากมาก ทำอะไรสักอย่างเลย ล็อก turn do something do something amazing โอเค มัน Amazing สำหรับใครเนี่ย Top Deck Surfer
Oh, snap!
Surfer Can we do it? Can we do it? Cassandra พลัง เจ็ด ด้าพลังเจ็ด Bro, can we do it? Cassandra ดูดพลังสู่หรือหินในเล็กได้ไหมได้ครับ อยากไปดูอ่ะ อยากไปดูอ่ะ ดูไหม ดูไหมทุกคนผมว่าดูอ่ะ ไปดู ไปดูครับ โอ้เดี๋ยวน็อกเทิร์นเขาเปลี่ยนกลางอะเดี๋ยว เอ้า ไม่สน ไม่สน เปลี่ยนกลางแต่ไม่ช่วย จะแรงกว่าเดิมด้วยใช่ไหมเนี่ย แรงกว่าเดิมด้วยใช่ปะ เออ แรงกว่าเดิมครับคุณผู้ชม หมุน หมุนตัวอีกหนึ่ง step ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ไม่สน <laughs> ไม่สน ไม่ดู nice
ชัยชนะ
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ บวกร้อยเอ็ม มาครับ มา แคสซันด้าสามสวิงแมนสี่ น่าเสียดายที่เราไม่เจอริเชม แคสซันด้ากับว่องจะตลกไหม มันก็เล่นได้อะแต่มันมันก็ไม่คุ้มพอให้เล่นนะครับ แบบถ้าจะเล่นไหนๆก็ลงทุนเล่นว่อง turn สี่ไปแล้วก็ ก็เอาเอาการ์ดเก่งๆไว้อื่นไปลงในเลนว่องมันก็น่าจะมีประโยชน์กว่า ใช่ไหมเล่นได้แต่ไม่ได้แซ่บ ไม่ชอบขวาเลยวะ ยังไงมันก็ต้องเล่นอะนะยังไงต้องเล่นคาสซานด้าสาม turn ที่ดีที่สุดที่เล่นคาสซานด้าคือ turn สาม ยิ่งเล่นช้าก็ยิ่งเบา ฝั่งนู้นน่าจะเป็น deck อะไรวะเนี่ยโลกิเหรอ ก๊อปปี้แคทโอ้โห ก๊อปปี้เซรา
Snap!
เอาก๊อปปี้เซราครับผู้ชม จะดูดแม่งสองทีไปเลยจะดูดคุณสองทีมาดิวะ ดูด จะดูดผมจะดูด
Oh, snap!
นะครับ ไหวไหมวะ เราเราควรจะไหวใช่ปะ โลกิอีกรอบหนึ่งผมคิดว่าผมไหวเว้ย ทางซ้าย ทางซ้ายคือมันมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ เขาไม่น่าเปลี่ยนซ้ายได้ แบบเขาเล่นโลกิใบเดียวใน deck ผมที่จะเปลี่ยนพื้นที่ได้ก็คือ Nocturne ซึ่งเขาเล่น Nocturne turn นี้ไม่ทันแล้วย้ายไม่ได้ ย้ายไม่ได้เปลี่ยนไม่ทันผมก็คิวมองบวกเซิร์ฟเฟอร์ จบโอเค
ชัยชนะ
โดนดูดสองทีจุ๊บจวบ ไหน stream หลังดูอยากเมาส์ stream หลังดูไม่มีจริงเดี๋ยวผมออกโรงผมดูรอบสองทุ่มครึ่งอ่ะผมออกโรงประมาณห้าทุ่มอ่ะกลับบ้านมาก็คือง่วงแล้วนะครับเปิด stream ไม่ไหว Deadpool ดูแบบ ทรี ดี หรือ ทู ดี ก็พอถ้าถามผม ทู ดี ก็พอแล้วมั้งก็แล้วแต่คนชอบครับอ่าดีครับล่าสุด Marvel Rivals ประกาศตัวละครทอกับเจฟเออไอเชื่อ Marvel Rivals โคตรน่าเล่นเลยคุณผู้ชมไอพวกพวก trailer อ่ะเมื่อเช้าผมไปดู trailer trailer ของ Marvel Rivals ที่มันเป็น Doctor Doom อ่ะที่มันเป็นตัวฮีโร่สู้กับ Doctor Doom อ่ะไอเชี่ยโคตรเท่เลย art style แม่งโคตรเท่มันคือเกมที่จะมาฆ่า Overwatch ใช่ไหมทุกคนฆ่า Overwatch ปะวะ หรือว่า Overwatch มันตายอยู่แล้ว